ครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาตามผลงานนะ ที่เราเคยแนะนำเรื่องวิธีการชำ ชำหน่อของบอนกระดาษด่างนะครับ ด้วยวิธีการควบแน่นแบบนี้นะ แบบนี้ ก็คือเพื่อนๆสามารถไปตามดูคลิปย้อนหลังได้นะ วิธีการแยกหน่อนะ อันนี้ก็แยกผมว่าน่าจะไม่เกิน ไม่เกินสองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนนะ ที่ ที่ทำไว้ นี่ก็เป็นหน่อบอนกระดาษด่างนี้นะ อ่า โอเคครับ อันนี้ก็ขั้นตอนแรกๆก็คือ เราก็ต้องสำรวจก้นกระถางนะครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำไปก็ ถ้าต้นไม้อ่ะ เขามีรากออกก้นกระถางเนี่ย แสดงว่าเขามีการพัฒนาเรื่อง เรื่องของระบบรากแล้ว เราคือรอดแน่ๆแล้วครับ นี่ นี่เห็นไหม ต้นนี้ก็ออกรากเห็นไหมครับ นี่ ชัดๆเลย ใช่ไหมพี่โมครับ
ไปครับ
เออ ก็ไม่ยากครับ ก็คือวิธีการนี้ก็คืออบ อ่า โอเค เดี๋ยวผมทำการรื้อให้ ให้ดูเลยแล้วกันครับ
นี่ช็อก
โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะรื้อให้ดูเลยว่า
นี่ไม่ช็อก
ระบบรากเขาแบบชัดๆหน่อยนะ ให้ดูให้เพื่อนๆดูครับ
นี่ แม่ทีเดียว
คนละเรื่องเลยลูก อ่ะ นี่ครับ เครื่องปลูกที่เราชำตอนแรกก็ถ้าแบบเพื่อนๆคนไหนที่ถ้าไม่ได้ย้อนกลับดูก็ ผมก็ใช้แค่กากมะพร้าวสับ อันนี้ก็เลี้ยงตากฝนเลยนะ ไม่ได้เจาะรูถุงออกนะ เนี่ยเลี้ยงตากฝนเลยก็คือมีน้ำก็ช่างเขา นี่ครับ โอเคไหม ระบบรากที่ได้ก็ถือว่าโอเคเนาะ เนี่ยฮะ มีรากออก ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าขั้นตอนแรกนะ
โอ้ยปิดปิด
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นอื่นต่อครับ
โอ้ยปิดโอ้ยปิดปิดโอ้ยปิดโอ้ยปิด
อันนี้เป็นต้นที่สอง ก็
ไม่เอา
นี่ครับ มีรากเนาะ รากสวยงาม อันนี้เป็นไม้ เป็นไม้แยกหน่อเนาะ ก็จะเก็บไว้ตั้งแม่ก่อนนะ ก็เรื่องของระบบของการขั้นตอนของการชำเนี่ย เราก็จะมีเขาเรียกว่าใบเขาก็จะต้องทิ้งไปเองธรรมชาตินะ เราก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วยว่าไม่สามารถที่แบบว่าจะรักษาสภาพใบได้ขนาดทุก เอ้ย แบบว่าได้ตลอดเวลานะ ใบไหนสวยเราก็ปล่อยไว้ไม่เป็นไร ใบไม่สวยเราก็ตัดทิ้งออกได้เลย แต่เดี๋ยวผมก็ยังเก็บไว้ก่อนนะ ไว้ค่อยตัดแต่งทีหลังนะ อันนี้ก็จะมารื้อแล้วก็เดี๋ยวจะทำการ ปลูกในขั้นตอนต่อไป ให้เพื่อนๆดู อย่างต้นใหญ่ระบบรากเขาก็จะแรงกว่าเห็นไหม เนี่ยฮะก็คือการส่งรากอ่ะเขาก็จะมีมีพละกำลังสูงกว่า อันนี้ต้นนี้มันก็เดิมก็อาจจะมี สามสี่ ใบนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมปลูก เลยครับ วันนี้ผมก็ใช้เป็นเข่งเนาะ วัสดุปลูกผมก็ใช้เป็นกากมะพร้าวสับเหมือนเดิม นี่ครับ เอากากมะพร้าวสับที่แช่น้ำแล้วนะ ลองก้นกระถางได้เลยครับ เฮ้ยลองก้นเข่งได้เลย วันนี้เราใช้เข่งเป็นภาชนะ โอเค เสร็จแล้วผมก็ ใช้ใบก้ามปูครับนี่ เป็นใบก้ามปูหมักเนาะ ก็ โรยเล็กน้อย แล้วก็ นำต้นลงไปปลูกได้เลยแต่ขั้นตอนนี้ผมจะยังไม่ได้ปลูกเขา เต็มตะกร้าเนาะ
นี่ไม่ใช่ ค่ะ นี่ต้องทำแบบนี้บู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  อยากไว้เนาะ
เนี่ยครับดูระบบราก ดีเลยนะ โอเคก็ปลูกวางไปอย่างนี้ เนี่ยครับก็คือ วางไปตรงกลาง วางกลางเข่งได้เลยแล้วก็ใช้กากมะพร้าวสับ ปลูกรอบๆ
หอยหอย
กากมะพร้าวสับใส่รอบๆกระถางได้เลย รอบๆเข่งได้เลย ถ้าหาไม้ค้ำได้ก็ดีนะแต่ก็ เดี๋ยวเขาก็ พยุงตัวเขาได้ครับ แล้วก็โรยหน้า เดี๋ยวดินพี่โมดูดินเลย ดูดินใบก้ามปูป๊าดิ
ใหญ่มาก
ตัวอะไร โอ้โหใหญ่มากไส้เดือน สมบูรณ์มาก ไส้เดือนตัวเบิ่มเลยนี่แล้วก็โรยหน้าด้วย ใบก้ามปูหมักของเรา
นี่นี่ นี่ถึงระหว่างมันมีซับ
อ๋อ นี่ครับ
ไป
ก็เรียบร้อยแล้ว ไส้เดือนของเราก็ปล่อยต่อไป
ไปแค่นี้แหละ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปแล้วลูก
เขียนด้วยกันนะลูก ไม่เป็นไรให้น้องเขียนใกล้ๆไม่เป็นไรลูก
นี่ครับ ระบบรากก็เยอะอยู่
บ้านเรากว้างๆเขียนกันตรงนี้แหละ
ก็ปลูกเลย แล้วก็โรยด้วย
ปลาหมึกเหรอ
ดินใบก้ามปูแค่นี้ วัสดุจริงๆใช้อะไรก็ได้ครับ ง่ายๆครับ
เนี่ย อะไร เนี่ยเคย มามาแล้ว
โมมานี่เร็วป้าถ่ายคลิปอยู่ โมไม่กวนนะ
อืม นี่ครับ กระถางสุดท้าย ชึบ
นี้
ระบบรากก็ถือว่าโอเค
จะถามนี้
วางเลย
หอย
แต่วันหลังเดี๋ยวพี่โม หาซื้อถุงมือให้พี่โมดีกว่าไหม พี่โมจะได้กล้าจับ โดยไม่ต้องเลอะเยอะอะลูก เนาะ
โอเคหอย
อ๋อหอยเหรอ
ดูดิน้องเพชรสปา
ตัวลูกตัวมันไป
เปื้อนเลย
อะไรลูก
คุณพ่อเล่นสปาเปื้อนเลย
ใช่ เล่นช็อกมาเปื้อนหมดเลยเพราะว่าถ้า
โอ้ยหนูเหยียบอ่ะ
เดี๋ยวโดนโดน
ถ้าจับดินก็ต้องใส่ถุงมือหน่อยนะ
โอเคขอข้าวเลย นี่
นี่ครับ เสร็จแล้ว เราก็ทำการเปลี่ยนไซส์กระถางเสร็จแล้วครับ ก็คือใช้เข่งก็ถามว่าเข่งก็ดีครับ เรื่องระบบระบายน้ำเนาะ เราก็จะได้ ได้น้องอยู่กันยาวๆเลย นี่ครับ เรียบร้อยสามเข่งวันนี้ เป็นผลงานของวันนี้ โอเคครับ พี่โมมาสวัสดีครับเร็ว อันนี้ก็
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคครับ อันนี้ผมก็ ฝากวิธีการปลูกของหน่อของต้นบอนกระดาษไว้อีกนะครับ ครับ พี่ๆท่านไหนสนใจหรือมีคำถามสอบถามเข้ามาได้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะรีบตอบนะครับ
ถึงนี้ถึงวันนี้ ดูคลิปได้เลย
ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ